สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาในเรื่องของแนวทางปฏิบัติในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เป็นแนวทางปฏิบัติที่ ชัดเจนและถูกต้องนะครับว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไรในกรณี มีการประสบภัยพิบัติหรือกรณีฉุกเฉินเนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้กระทรวงมหาดไทยเขาได้แจ้งแนวทางปฏิบัตินะครับเป็น 3 ประเด็นด้วยกันนะครับ ก็คือ1เนี่ยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยขณะเกิดสาธารณภัย ก็คือในขณะที่เกิดภัย ประเด็นที่ 2 เป็นการให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อเยียวยาหรือฟื้นฟูหลังจากเกิดสาธารณภัยนะครับ และในประเด็นที่ 3 เป็นเรื่องของการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในที่นี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับ และเป็น ข้อมูลแนวทางปฏิบัติอัปเดตล่าสุดนะครับ ว่าท้องถิ่นจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดการเรียนรู้ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับแนวทางปฏิบัตินะครับ เป็นหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด่วนที่สุดที่มท 0810.4/ว 1381 ลงวันที่ 30 มิถุนายน 64 นะครับ คุณผู้ชมสามารถสืบค้นหนังสือฉบับนี้มาอ่านเพิ่มเติมรายละเอียดได้นะครับ แนวทางปฏิบัติในประเด็นแรกกันเลยนะครับ ในประเด็นแรกก็คือประเด็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยขณะที่เกิดสาธารณภัยนะครับ ในข้อแรกนะครับ 1.1 ก็คือกรณีที่ไม่มีการประกาศเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับ ไม่ได้มีการประกาศเป็นเขตภัยพิบัตินะครับ แนวทางปฏิบัตินะครับ ท้องถิ่นเนี่ยก็คือกรณีเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ของท้องถิ่น ไม่ว่าจะมีการประกาศเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรือไม่ ท้องถิ่นสามารถดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นได้ทันทีนะครับ ขีดเส้นใต้คำนี้นะครับ ไม่ว่าจะมีการประกาศเป็นเขตผู้ประสบภัยพิบัติหรือไม่ ท้องถิ่นสามารถช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นได้ทันทีนะครับ ในด้านอะไรบ้าง ก็คือในด้านการดำรงชีพ การบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า การเข้าระงับสาธารณภัย เพื่อคุ้มครองชีวิตทรัพย์สิน หรือการป้องกันพยันตรายที่จะเกิดกับประชาชนได้ตามความจำเป็นนะครับ โดยไม่จำเป็นจะต้องเสนอคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณา นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชน พ.ศ.
2560 แก้ไขเพิ่มเติมข้อ 6 วรรค 1 เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเกิดสาธารณภัย ฉุกเฉินเนี่ยนะครับไม่ได้มีการประกาศเป็นเขตผู้ประสบภัยพิบัติเนี่ยท้องถิ่นช่วยเหลือได้ทันทีเลยนะครับ ต่อมาในข้อ 1.2 ถ้ามีการประกาศเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเนี่ย นะครับ ในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายเนี่ยนะครับ กรณีมีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับตรงนี้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาใช้เงินทดลองราชการตามระเบียบกระทรวงการคลัง นะครับถ้ามีการประกาศเป็นเขตภัยพิบัติประสบภัยพิบัติฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะไปเกี่ยวข้องกับในส่วนของ เงินทดลองราชการนะครับซึ่งเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ซึ่งเขาให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย และเมื่อ โดยใช้เงินทดลองราชการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2562 ในจำนวนเงิน 20 ล้านบาท นะครับโดยใช้ไปพลางก่อนและเมื่อมีการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดกชพจ.เนี่ยในครั้งต่อไปก็ให้รายงานในที่ประชุมทราบนะครับถ้าเป็นกรณีเร่งด่วนเนี่ยให้อำนาจผู้ว่าใช้เงินทดลองราชการไปก่อนเลยนะครับ ถ้ากรณีเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและมีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน ตรงนี้เนี่ยท้องถิ่นสามารถดำเนินการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นได้ทันที เนื่องจากเป็นการช่วยเหลือในด้านการดำรงชีพการบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าการเข้าระงับสาธารณภัยเพื่อคุ้มครองชีวิตทรัพย์สินหรือการป้องกันภยันตรายที่จะเกิดกับประชาชนได้ตามความจำเป็นโดยไม่จำเป็นจะต้องเสนอคณะกรรมการนะครับ ไม่จำเป็นต้องเสนอคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือประชาชนของท้องถิ่น ซึ่งตรงนี้ก็เป็นไปตามระเบียบ ในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนพ.ศ. 2560 แก้ไขเพิ่มเติมข้อ 6 วรรค 1นะครับ หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่มีงบประมาณก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการสำรวจความเสียหาย และรายงานอำเภอเพื่อเข้าที่ประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยของอำเภอ และคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจังหวัดเพื่อ ใช้เงินทดลองราชการตามระเบียบกระทรวงการคลังต่อไป นะครับโดยการช่วยเหลือเนี่ยจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในเบื้องต้นท้องถิ่นสามารถช่วยเหลือได้เลยนะครับโดยไม่ต้องเข้าคณะกรรมการแต่ถ้าท้องถิ่นไม่มีงบประมาณก็ให้สำรวจความเสียหายรายงานอำเภอและจังหวัดในการช่วยเหลือต่อไปนะครับ นี่คือในประเด็นที่1นะครับ ต่อมาในประเด็นที่2เป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อเยียวยาหรือฟื้นฟูหลังจากเกิดสาธารณภัยนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับในข้อที่1เนี่ยเป็นเรื่องของขณะเกิดภัยส่วนประเด็นที่2เป็นการช่วยเหลือหลังจากเกิดสาธารณภัยแล้วนะครับ แนวทางการดำเนินการของท้องถิ่นเนี่ยนะครับ 2.1 นะครับกรณีที่ไม่มีการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับ ให้ท้องถิ่นเนี่ยเสนอคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของท้องถิ่นพิจารณาให้ความช่วยเหลือนะครับ ทั้งนี้ไม่เกินหลักเกณฑ์ที่กำหนดตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการช่วยเหลือพ.ศ. 2560 แก้ไขเพิ่มเติมข้อ 7 วงเล็บ 2 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการประกาศเป็นเขตผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ ตรงนี้หลังจากเกิดภัยเนี่ยก็ให้นำเสนอคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือท้องถิ่นพิจารณานะครับ 2.2 กรณีมีการประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตการซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับอันนี้นะครับกรณีที่มีการประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน ตรงนี้นะครับให้การให้ความช่วยเหลือผู้เสียชีวิตการซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายหรือการช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งเป็นการเยียวยาและฟื้นฟูหลังจากเกิดสาธารณภัยเนี่ยนะครับ ให้ท้องถิ่นสำรวจความเสียหายเสนอคณะกรรมการให้ความช่วยเหลืออำเภอจังหวัด เพื่อพิจารณาใช้เงินทดลองราชการตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินโดยอำเภอและจังหวัดไม่ต้องส่งเรื่องคืนมาที่อบท.นะครับ ไม่ต้องส่งเรื่องคืนท้องถิ่น นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยถ้ามีการประกาศเป็นเขต ประสบภัยพิบัติหลังจากเกิดสาธารณภัยนะครับให้ท้องถิ่นสำรวจความเสียหายเสนอรายงานไปยังอำเภอและจังหวัดเพื่อใช้เงินทดลองราชการ นะครับเว้นแต่มีการยุติการอนุมัติจ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินแล้วตามระเบียบกระทรวงการคลังข้อ 10 นะครับ ต่อมาการช่วยเหลือในประเด็นที่3นะครับในประเด็นที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่น นะครับ 3.1 กรณีที่ไม่มีการประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินนะครับการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่นที่ได้รับความเสียหายเนี่ยให้ท้องถิ่นดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ได้เลยนะครับ 3.2 ถ้ามีการประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน นะครับ วงเล็บ1เนี่ยกรณีท้องถิ่นมีงบประมาณซ่อมแซมเอง นะครับการฟื้นฟูสิ่งสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่นเนี่ยกรณีท้องถิ่นมีงบประมาณในการซ่อมแซม ท้องถิ่นสามารถดำเนินการซ่อมแซมได้โดยไม่ต้องรายงานอำเภอหรือจังหวัดนะครับดำเนินการได้เลยตามอำนาจหน้าที่นะครับ ต่อมาในวงเล็บ2นะครับถ้าเป็นกรณีที่ ท้องถิ่นเนี่ยไม่มีงบประมาณ หรืองบประมาณเพื่อการดำเนินการกรณีฉุกเฉินจำเป็นเนี่ยตั้งไว้ในปีนั้นเนี่ยใช้จ่ายหมดแล้ว นะครับรายงานอำเภอ หรือจังหวัดนะครับกรณีที่ไม่มีงบประมาณแล้วนะครับ และก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินพ.ศ. 2563 ข้อ 5.5.3 ที่กำหนดว่าสิ่งสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของท้องถิ่นจะต้องเป็นกรณีที่งบประมาณเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นซึ่งตั้งไว้ในปีนั้นใช้จ่ายหมดแล้วนะครับ และหากไม่ซ่อมแซมเนี่ยก็จะบังเกิดความเสียหายต่อสิ่งสาธารณประโยชน์หรือสร้างความเดือดร้อนกับประชาชนโดยส่วนรวม ทั้งนี้ท้องถิ่นต้องมีหนังสือยืนยันข้อมูลด้วยนะครับว่า ต้องมีหนังสือยืนยันข้อมูลดังกล่าวด้วยนะครับว่างบประมาณเนี่ยหมดแล้วจึงรายงานอำเภอจังหวัดพิจารณาใช้เงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับอันนี้กรณีที่ท้องถิ่นไม่มีงบประมาณที่ตั้งไว้เนี่ยหมดแล้วนะครับจะต้องมีหนังสือยืนยันถึง งบประมาณไม่เพียงพอและความเดือดร้อนความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการโดยเร็วนะครับเพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับเพื่อใช้เงินทดลองราชการในการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์นะครับ ต่อมาในประเด็นที่4เนี่ย การที่ท้องถิ่นจะออกไปช่วยเหลือสนับสนุนท้องถิ่นอื่นในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ตามพระราชบัญญัติป้องกันบรรเทาสาธารณภัย พุทธศักราช 2550 มาตรา 23 เนี่ยเขากำหนดให้เป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการท้องถิ่นที่มีพื้นที่ติดต่อหรือใกล้เคียงกับพื้นที่ที่เกิดสาธารณภัยที่จะสนับสนุนในการป้องกันการบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นท้องถิ่นซึ่งมีพื้นที่ติดต่อหรือใกล้เคียงกับพื้นที่ ที่เกิดสาธารณภัยเนี่ยนะครับ สามารถเข้าช่วยเหลือสนับสนุนโดยไม่ต้องร้องขอนะครับไม่จำเป็นต้องมีการร้องขอเป็นอำนาจของผู้อำนวยการท้องถิ่นก็คือผู้บริหารท้องถิ่นนั่นเองนะครับที่จะ อนุมัติให้ การช่วยเหลือหรือการสนับสนุนนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีการประสานร้องขอแต่อย่างใดนะครับก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือดำเนินการได้นะครับนี่ก็คือ แนวทางปฏิบัติในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นแนวทางปฏิบัติอัปเดตล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องซึ่งคุณผู้ชมสามารถสืบค้นข้อมูลนะครับเป็น หนังสือของกระทรวงมหาดไทย ด่วนที่สุดที่ว1381ลงวันที่30มิถุนายน2564นะครับ